สวัสดีครับ วัตถุมงคลนะครับหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับที่ผมจะนำมาให้ชมในวันนี้นะครับ ก็คือรุ่นนะครับเป็นพระพิมพ์นะครับ พระพระเนื้อผงนะครับ พิมพ์สมเด็จนาคปรกนะครับ ปีสองห้าสามเก้านะครับ นะครับ เป็นสมเด็จนาคปรกปีสองห้าสามเก้านะครับ นะครับ รุ่นนี้นะครับสร้างนะครับจำนวน หนึ่งพัน องค์นะครับ นะครับสร้างจำนวน หนึ่งพัน องค์นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เนื้อผงวัตโกนะครับสังเกตจะเป็นเนื้อสีขาวๆแบบนี้นะครับสมเด็จนะครับหลายๆรุ่นเราจะเป็นเนื้อสีขาวๆแบบนี้นะครับ อันนี้นะครับ สมเด็จวัดตะโกนะครับ เป็นสมเด็จนาคปกนะครับออกปีสองห้าสามเก้านะครับสร้างจำนวน หนึ่งพัน เอ้ย หนึ่งหมื่น องค์นะครับ สร้างจำนวน หนึ่งหมื่น องค์นะครับ นี่นะครับอันนี้จะดูด้านด้านข้างนะครับ ด้านข้าง นะครับ ด้านข้างนะครับ ไม่ค่อยชัด นี่นะครับเดี๋ยวก่อนนะครับเราดูด้านหลังก็ได้ครับ นี่ครับ อันนี้มาดูด้านหลังนะครับ นี่นะครับ ข้างล่างจะเขียนว่าวตกนะครับแล้วก็เป็นยันพุทธซ้อนนะครับของหลวงพ่อรวยนะครับนี่ครับเป็น พระผงของหลวงพ่อรวยส่วนใหญ่ให้ดูนะครับลักษณะลักษณะเนื้อจะเป็นเนื้อแบบนี้นะครับเนื้อขาวๆละเอียดละเอียดแบบนี้นะครับ นี่นะครับ นี่เป็นด้านข้างนะให้ชมด้านข้างนะครับเห็นชัดแล้วนะครับ ด้านข้างนะครับ นี่ นี่ด้านหน้าอีกทีนึงครับ ครับ ก็ถ้าเจอก็ยังไม่แพงมากนะครับรุ่นนี้นะครับแต่แท้ทันนะครับแล้วก็เป็นพระปีลึกนะครับของหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับ นะครับ เป็นสมเด็จนาคปกนะครับ ออกปีสองห้าสามเก้านะครับ สร้างทั้งหมด หนึ่งหมื่น องค์นะครับ ก็ เพื่อนๆนะครับถ้าถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็กดฝาก นะครับกดถูกใจนะครับกดแชร์นะครับ แล้วก็ติดตามนะครับช่อง YouTube ฮัท อยุธยาด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวยังไงก็ คลิปหน้านะครับก็จะนำวัตถุมงคลนะครับหลวงพ่อรวยนะครับ เนื้อย่อยๆนะครับมาให้ชมอีกนะครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณครับ